เออท่านผู้ชมครับถ้าท่านประสบภัยเรื่องนี้ท่านไปเที่ยวประเทศหนึ่งประเทศใดก็แล้วแต่เกิดไปเจอไปพบเข้านะครับสิ่งแรกที่หาได้
ที่ต้องทำ
ยังก่อนจะมาถึงไอ้ลิควิดที่ผมบอกว่าใช้ทำความสะอาดได้ที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยนะครับสิ่งแรกท่านหาได้ในท้องตลาดคือน้ำส้มสายชูนะครับ
ใช้กรด
ล้างมือท่านก่อนนะกรดธรรมชาติน้ำส้มสายชูหมักนะครับ ล้างมือท่านก่อนนะ
ไม่ใช่ไปหาสายชูกลั่นอีกอะ
ไม่ได้ต้องสายชูหมัก
ต้องหมัก
นะครับเพื่อใช้จุลินทรีย์บางตัวทำลายนะครับก็ล้างแล้วกลับมาโอเคเราพูดกันเรื่อง
ค่ะ เรื่องที่ต้องอ่าต้องกลืนแร่อย่างเดียว
ไทรอยด์ เรื่องกลืนแร่ แล้วเวลากลืนแร่ในการน่าสงสารนะเขาเรียกอยู่ในห้องปลอด นะครับแล้วก็ใน ผม จำไม่แม่นว่าหมอปัจจุบันเขาห้ามกี่วันไม่ให้ออกมาติดต่อคนอื่นเนี่ย
อ่าฮะเดี๋ยวปล่อยรังสีออกมา
นะครับ ครับ โดยเฉพาะกับคนท้องห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด
ค่ะ
คนท้องห้ามเข้าใกล้เขากักบริเวณก่อนด้วยก่อนจะส่งออกมา
ค่ะ ค่ะ
กักบริเวณ
ต้องทางนั้นทางเดียวเลย
ทางเดียวครับกลืนแร่
มันจะหายไหมคะ
มนุษย์เป็นไปตามกรรม
กลืนจนหายหรือกลืนจนอะไรคะ
ไม่ครั้งเดียวครั้งเดียวไม่ใช่กลืนจนหายกลืนครั้งเดียวก็เหลือแหล่แล้วครับ
ยุบเลย
นะครับนั่นคือรุนแรงแล้วหรือไม่ก็ผ่าตัด
อืม ผ่าตัดดีกว่าไหมคะ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของคนนั้นๆที่กำลังเป็น
อ๋อบางทีก็ผ่าไม่ได้
ครับ ผ่าได้ผ่าไม่ได้ต้องกลืนแร่หรือไม่กลืนแร่กลืนแร่เสร็จเรียบร้อยแล้วบางคนยังต้องกินยาอีกระยะหนึ่งนะครับ สองปีสามปีเหมือนกันนะ
คุณหมอคะถ้าอย่างนี้เนี่ยแผนไทยเนี่ยสามารถดูแลได้เฉพาะช่วงที่ยังไม่อักเสบหรือยังไม่เป็นพิษใช่ไหมคะ
เออยังไม่เป็นพิษหมอไทยยังดูแลได้
อ่าอ่าดูดูแลเฉพาะช่วงอักเสบ
ครับช่วงอักเสบแต่ถ้าเป็นพิษแล้วไปที่ผมนี่นะครับผมแนะนำพฤติกรรมและเตรียมเลยครับยังไงคุณต้องแผนปัจจุบัน
ช่วงยังไม่เป็นพิษ
อะไรที่ทำได้ให้ทำอะไรทำไม่ได้อย่าอวดอุตริว่าทำ
อืม
นะครับผมเห็นใน เฟซบุ๊ก เต็มไปไปหมดเลยคนนั้นรักษาสะเก็ดเงินคนนี้รักษาไทรอยด์คนนี้
ไม่ได้ แผนไทยไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ได้ขนาดนั้นครับแต่อนาคต เมื่อเรามีโรงงานเป็นของตัวเองเรามีห้องแลบเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ครับเมื่อสองวันใน เฟซบุ๊ก ที่ผมลงไปว่าเราได้ คุยกันว่าอนาคตเราจะทำอะไรนักวิจัยจากที่นี่ สิบกว่าคน
อือฮึ
ได้ไปที่ผมเมื่อวันที่สี่ที่ห้า
วิจัยเรื่องอะไรคะ
เออไปเพื่อ
นักวิจัยของมหาวิทยาลัยรังสิต
ครับผม
ค่ะไปหาที่คลินิกแพทย์แผนไทยหมอบุญ
ไปคุยกันว่าอนาคตเราจะทำอะไรกันได้บ้าง
ค่ะ
ในรูปแบบของการแพทย์แผนไทย นะครับ
อืม
แล้วในอนาคตอันใกล้นี้ ความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ นักศึกษาของแพทย์ตะวันออกที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะมีข้อตกลงกันว่า จะไป intern ที่ผม
อ๋อหลังจากเรียน
หลังจากเรียนจบ
คณะแพทย์แผนตะวันออก
คงจะเป็นปีการศึกษาต่อไป
ของมหาวิทยาลัยรังสิตของเราเนี่ยนะคะ
ครับผม คือจบ ไปฝึกแล้วออกต้องเป็นหมอถ้าไม่เป็นหมอไม่ยอมกัน
ต้องรักษาให้ได้อย่างหมอบุญนะคะ
ครับ คือออกไปต้องเป็นหมอไม่ใช่ออกไปเสร็จเรียบร้อยแล้วที่ไปเถียงกันอยู่ทุกวันเนี้ยเถียงกันอยู่จนกระทั่งรบราฆ่าฟันแล้วครับ
<laughs> เรียนจบแล้วต้องรักษาได้เรียนจบรักษา
เรียนจบแล้วต้องเป็นหมอ
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ใน
วินิจฉัยโรคได้
วินิจฉัยโรคได้นะในขณะเดียวกันเราเรา ได้รับการรับทราบจากอีกหลายๆแห่งที่จะขอเป็นที่ฝึกงาน นะครับ
อืม
นักวิจัยก็ได้ไปนั่งคุยกันว่าเราจะวิจัยอะไรต่อไปอนาคตก็คือ
ค่ะ แผนไทยอาจจะขยับไปรักษาโรคแบบนี้ได้
สารทางยาเนี่ย สารทางยาเนี่ยเมื่อมันเข้มข้นและมีค่าเสถียรขึ้นเนี่ยมันก็จะมีฤทธิ์แรงขึ้นนะครับ
ค่ะ
ยาแผนปัจจุบันหลายๆชนิด ก็ตั้งต้นที่สมุนไพร
ค่ะ
เมื่อตั้งต้นสมุนไพรแล้วทำค่าให้มัน เข้มข้นขึ้นเนี่ย ก็สามารถรักษาโรคร้ายแรงได้ครับในอนาคตคงจะเป็นเช่นนั้น
อืม คงจะได้
ครับ
นะคะทีนี้คนที่เป็นไทรอยด์เนี่ย ถ้าหากเป็นแล้วนี่มันจะมีโรคอะไรตามมาบ้างคะ
เออ
ทั้งอักเสบและแล้วก็ยังไม่เป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทั้งเป็นพิษและไม่เป็นพิษ
คือเขาจะบางทีเขาก็จะเบื่ออาหารไปโดยปริยาย
ก็ลดความอ้วนได้นะ
เอาไหมล่ะ
<laughs> กินจนตาย
เรา
<laughs> ไม่เอาอะ
โอเค เอ่อหายใจไม่อิ่มเหนื่อยง่าย
ค่ะ
เขา เขาพร้อมที่จะเป็นโรคได้หลายเรื่องเพราะว่า
หายใจไม่ได้ใช่แล้ว
ตำรวจ ตำรวจมันมันมัน
คือถ้าหายใจไม่สมบูรณ์นี่โรคอื่นมันจะตามมาเยอะเลยนะคะ
ถูกต้อง
นอนไม่หลับด้วยใช่ไหมคะ
นอนไม่หลับถูกต้อง เอ่อหายใจไม่สมบูรณ์เนี่ยก็คือ
การเผาผลาญการทำงาน
ปอดเนี่ยมันขาด น้ำมันบนขาดไอ้ตัวที่จะเข้าไปเบิร์นเพื่อในการที่จะให้ปอดทำงานได้ดีในการฟอกเลือด เมื่อฟอกเลือดไม่สมบูรณ์หัวใจก็ได้เลือดที่ไม่สมบูรณ์
ค่ะ
แล้วหัวใจได้เลือดไม่สมบูรณ์ก็พยายามจะ ส่งไปเลี้ยงนะครับ
ปั๊มอยู่นั่นน่ะฮะ
เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันจะผูกพันกันมาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งสิ่ง ใดก็แล้วแต่ในร่างกาย พยายามอย่าให้บกพร่อง
ค่ะ
ถ้าร่างกายบกพร่องครับ
กินอยู่หลับนอนให้ดีแล้วหมอบุญจะให้เขาลาออกเลิกทำซ่อมรถเลยเหรอคะใจคอ
เขา เปลี่ยนสถานที่ในการที่จะเข้าจะซ่อม
แล้วควรจะใส่หน้ากากไหมฮะไอสารกรองอะไรพวกนี้ต้องต้องขนาดนั้นไหมถ้าจะให้ดีอะค่ะ
เอ อ คนไทยถ้าไม่นอนแบเบาะแล้วต้องสวมหน้ากากเพราะขาดออกซิเจนนะไม่ค่อยอยากสวมอ่ะ ไอ้ที่สวมมันคือนอนบนโรงพยาบาลแล้วก็เอาครอบไว้นะ
คนอื่นครอบให้
เอานั่นทอดไม่ได้แล้วครับถอดตายนะครับถอดตายบอกให้ป้องกันนี่นะแม้ขนาดเขาไข้หวัดนกเขาลือกันเรื่องไข้หวัดนก
ถอดไม่ได้
ติดมาถึงนู้นมาถึงนี่นะ แขวนไว้หูหนึ่ง
แม่คนเรามันจะเป็นก็เป็นเองแหละ
อ่า
ใช่ไหมคะจะพูดงี้
ใช่ นี่ก็พูดอย่างเงี้ย เวชศาสตร์ป้องกันเมืองไทยทำยากมาก เขากู้ระเบิดกันเขาอุตส่าห์เอา
แถบ
สายแถบไปกั้นมาหมดเรียบร้อยแล้วยังจะดันเข้าไปเพื่อจะดูว่าเขาจะกู้ระเบิดกันมันจะเข้ากันไปทำไมเนี่ยผมไม่เข้าใจ นะ
ถ้ากู้ได้เฮไหมฮะ
เฮ เฮดีใจกันใหญ่เลย แต่
ถ้ากู้ไม่ได้
ไม่พอเสียงเปรี้ยงขึ้นมานะทหารกระเด็นกระดอนไปนะไอ้พวกอยู่ข้างนอกวิ่งที่จริงถ้ามันมาถึงไม่ใช่วิ่งทันนะนะแต่พอดีสะเก็ดมันไปทางอื่น นะ วิ่งหนีสะเก็ดระเบิดอะมันไม่วิ่งทันที่ไหนแล้ววิ่งไม่ทันนะครับโอ้ไม่ชอบชอบไปดูจริงๆเขาบอกนี่ไม่รู้ใครเอาถังแก๊สมาตั้งไว้ข้างหน้า สถานีวิทยุ อาร์ ยู เออสถานีโทรทัศน์ อาร์ ยู ที วี นะพอข่าวออกไปเท่านั้นไอ้หน่วยกู้มาถึงเอาไอ้ห่วงยางซึ่งซ้อนซ้อนซ้อนถังแก๊สไปก่อนไอ้ไอ้คนจะดูก็ใช้
ค่ะ
แค่มองข้ามข้ามยางใช้ให้เห็นได้ได้ว่าก็เขาบอกแล้วว่ามันเป็นถังแก๊ส
เดี๋ยวก่อนถ้าสมัยนี้ต้องเอา iPhone มาถ่าย ขึ้นเฟซทันที
ไม่ไม่ใช่
ขึ้นเฟซทันที
คือเขาบอกว่าถังแก๊สขนาดเล็กสิบห้ากิโลก็นึกภาพออกแล้วนี่ในครัวคุณก็มีแต่มันต้องให้เห็นก่อน
ค่ะ ขึ้นเฟซขึ้นเฟซ
ต้องให้เห็นก่อนแต่ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกัน
ค่ะ
บอกอย่านะที่ถามอะถามว่าจะใส่แมสไหมนะไม่ใส่ แจกให้ก็ไม่แจกเอา แจกเอา
ถ้าแจกเอาเอาไปไหนฮะ
ครับ ไว้บ้าน นะครับสองวันทำน้ำหกโอ้ถึงเช็ด เอาแมสเช็ดโต๊ะ เอาจริงๆ ผมอยู่ในวงการนี้นะจนกระทั่งผมเห็นเห็นในเรื่องเวชศาสตร์ป้องกันนี่น่ากลัวมากเลยนะ
ค่ะ
ถ้าเรียกมานั่งอบรมนี่นะ ไม่ได้ผลแล้วครับนั่งหลับๆตื่นๆกลับไปทำเหมือนเดิมทุกอย่าง
ค่ะ ยังไงก็ปล่อยให้เป็นไปกันแล้วกัน
แต่
ค่ะ
นโยบายกระทรวงสาธารณสุขเราต้องการทำเวชศาสตร์ป้องกันซึ่งมันใช้งบน้อยกว่าเวชศาสตร์บำบัด เพราะบำบัดเสร็จแล้วบางรายต้องพาฟื้นฟูบอกอย่ากินเหล้านะ
เอาเวชศาสตร์ฟื้นฟูอีก
เออเอออย่ากินเหล้านะมันจะอุบัติเหตุอุบัติเหตุแล้วอพิการพิการแล้วต้องไปฟื้นฟู
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ฟังอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆขับ
ก็อย่างนี้ทุกวันแหละ
เออก็อย่างนี้ทุกวันแหละ
ก็กลับแกก็กลับของแกได้
แกขับแกได้ใช่ คือมันไม่ได้จริงๆคุณอย่าไปคิดเลยว่าเออจะไปเดินตัวเองต้องขึ้นรถเมล์ทุกวันรถรามันเยอะเวลาเดินทางไปแมสใส่หน่อยได้ไหมใส่ไม่ได้เอาแมสคาดไปพอเปิดออกมาตรงรอยปากเป็นรูปพอดีเลยเพราะมึงเมคอัพไว้ตั้งครึ่งเซน
ค่ะ
จริงๆท่านผู้ชมหมอบุญปากเสียจริงๆเลย ครับ ก็ตัวเองเมคอัพที่มันจะใส่ได้เหรอพอรัดเข้าไปพอถอดออกมาแล้วเป็นรูปผ้าแมสเลย นะ
รองพื้นติด
เพราะ ฮะตายปิงตายเขาสวยไปก่อน